เอาละครับ Excel ต่อครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Excel Worksheet ขึ้นมานี่ผมเปิดเป็นไฟล์ขึ้นมาเลยนะฮะ เปิดไฟล์ขึ้นมาไม่ได้ตั้งชื่อ อ้าวทำไมมันมาจอแค่นี้ กดขยายเต็มจอนะครับ อ่า อ่า ไฟล์ยังไม่ตั้งชื่อนะฮะ ผมมันก็เลยชื่อ New Microsoft Excel Worksheet นะ โอเค คราวนี้เริ่มการคำนวณเลยแล้วกันนะฮะ พอคุณใส่ข้อมูลได้แล้ววาดตารางได้แล้ว ก็ ก็คำนวณเลย วิธีคำนวณนะครับ วิธีบอกให้ Excel คำนวณกดเท่ากับ เปลี่ยนแป้นให้เป็นภาษาอังกฤษก่อน กดเท่ากับนะครับ เท่ากับแล้วใส่ตัวเลขครับ เท่ากับอะไรดีหนึ่งบวกหนึ่งครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองแน่ เท่ากับ ถ้าเกิดเราใส่หนึ่งบวกหนึ่งไม่ใส่เท่ากับ มันก็ไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่า ถือว่าเลขหนึ่งตัวข้างหน้าเป็นตัวเป็นตัวอักษรเฉยๆ ถ้าเท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์นะครับ ใส่เท่ากับก่อนนะครับ แต่คราวนี้ปุ่มเท่ากับเนี่ย มันจะอยู่ตรงข้างหน้า backspace ตรงข้างบนตัวบอใบไม้กับลอลิงนะฮะ มันกดยากครับ ถ้าเกิดจะกดให้ง่ายๆเนี่ย มากดที่ปุ่ม number pad ตรงมุมขวามือด้านขวามือสุดของคีย์บอร์ดนะฮะ ที่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บวกลบคูณหาร enter นะครับ อ่า คราวนี้จะมาใช้ อ่า ตัวเลขชุดนี้นะฮะ จะใช้แทนเท่ากับเราใช้บวกแทนเท่ากับได้ครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งอย่างนี้นะครับ คือหนึ่งมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวก หรือถ้าเกิดใครเก่งคณิตศาสตร์ครับ บวกหนึ่ง บวก อ่า ลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นศูนย์นะครับ ลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่ง คือข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าของตัวเลขเราใส่อะไรก็ได้ครับ เท่ากับก็ได้ บวกก็ได้ ลบก็ได้ฮะ เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นจำนวนเต็มลบ หรือบอกว่าเป็น เป็นตัวเลข เอ้ย เป็นเท่ากับ หรือบวกกับลบหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับ ค่าก็จะเป็นลบหนึ่ง บวกกับลบหนึ่ง <laughs> คราวนี้ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ มต้น มปลายนะ บวกลบลบบวกลบบวกลบหนึ่ง กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นหนึ่ง <laughs> โอเค ดูนี่นะครับ ก็เรียนคณิตศาสตร์มต้นนะครับ บวกเจอลบเป็นลบ ลบเจอบวกเป็นลบอะไร ลบลบเป็นบวกอะไร มันคูณกัน คราวนี้ <coughs> ก็เราก็ใช้ Excel เป็นเครื่องคิดเลขได้แล้วนะครับ บวกหกร้อยคูณห้าร้อยแน่ อ้าว ตัวนี้กดลงไปอยากให้มันอยากให้ตัว Excel ใส่คอมมาให้หน่อยนะครับ ผมกดเลือกทั้งหมด กดคอมมาตัวนี้นะฮะ จุดทศนิยมสองตำแหน่งไม่เอา อันนี้ครับ โอเคก็ได้ตัวเลขมา สามแสน จุดทศนิยมไม่เอา บวกหกร้อยคูณห้าร้อยเลยกลายเป็น สามแสน อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คำนวณได้ ครับ Excel ทำได้มากกว่าเครื่องคิดเลขนะครับ อ้อเดี๋ยวบอกก่อน เอ่อบวกลบคูณหารนะครับ บวกมองไปที่มุมด้านด้านด้านขวาครับที่เป็นชุดตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ มันจะมีบวกลบคูณหาร อันนี้คือบวก อันนี้คือลบนะครับ ส่วนอันนี้คือคูณ เป็นดอกจันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือหาร ถัดมาคือปุ่มนำล็อก ถ้าเกิดปุ่มนำล็อกไฟติดก็จะพิมพ์ตัวเลขได้ ถ้าเกิดปุ่มนำล็อกไฟไม่ติด นะฮะ ก็จะกลายเป็นพวกตัวลูกศรพิมพ์ตัวเลขไม่ได้ นะฮะ กดปุ่มนำล็อกทีนึงให้ให้ให้ ให้ให้ตัวเลขให้นำล็อกมันติดเอาไว้นะครับ จะได้กดปุ่มตัวเลขได้ บวกลบคูณหาร enter จุดอยู่ข้างล่างนะครับ เอาละ คราวนี้ ก็ หนึ่งบวกหนึ่งนะหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์อ๋อ บวกหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์บวก อ่าหนึ่งคูณหนึ่งอ่ะบวกหนึ่งคูณสองอ่ะเป็นสอง บวก บวกสิบหารสองเหลือห้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดแทนเครื่องคิดเลขได้ แต่ Excel ทำได้มากกว่าเครื่องคิดเลขครับ คือ Excel สามารถที่จะ จัดวงเล็บได้นะครับ มาดูนี่คำถามโลกแตกที่ในอินเทอร์เน็ตชอบมา ชอบมา ชอบมาถามกันประจำ บวกสองคูณ สามบวก สี่อ่าหรือว่า เท่ากับ สองคูณสามบวกสี่เนี่ยครับ คุณว่าได้เท่าไหร่ เอาสองไปคูณสาม สาม สอง หก หกบวกสี่เป็นสิบ นะครับ แต่ก็มี อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ เอา อ่าบวกสองคูณสามบวกสี่เอาสามไปบวกสี่ก่อนครับ เป็น เท่าไหร่ครับ เป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เขาคำตอบเขาก็เลยจะบอกว่าเป็นสิบสี่ ทั้งๆที่เป็นตัวเลขเดียวกันเนี่ยนะครับ <coughs> อ่าแต่ว่านักคณิตศาสตร์ทั้งโลกนะครับเขาก็เขาก็เขาก็มีการ มีการ ตั้งมาตรฐานไว้นะฮะว่าถ้าเกิดไม่มีวงเล็บบอกว่าให้ทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ ให้ ให้เราคูณหารก่อนแล้วบวกลบทีหลังอะไรประมาณนี้ แต่ ใน Excel เราสามารถที่จะใส่ วงเล็บ อย่างนี้ชัดเจนเอาสองไปคูณสามคูณให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาบวกสี่ เป็นสิบ อ่าอย่างนี้ชัดเจนครับ เอาสามไปบวกสี่ก่อน บวกได้เท่าไหร่เอาไปคูณสอง เป็นสิบสี่ นะครับ นักคณิตศาสตร์ที่ดีหรือใส่สูตรอะไรที่ดีนะครับ ใส่วงเล็บไว้นะครับ จะได้ไม่งง คนมาดูข้างหลังก็จะได้เห็นชัดไปเลยว่าทำอะไรอยู่ อันนี้ครับเป็นเริ่มเริ่มเป็นสิ่งที่เครื่องคิดเลขไม่มีละ นะฮะเครื่องคิดเลขกดได้อย่างเดียวกดเสร็จรู้ผลลัพธ์นะฮะเหมือนอันนี้ รู้ผลลัพธ์แล้วก็ผ่านไปแต่ Excel กลับมาดูแก้ได้นะครับเนี่ย อันนี้หกร้อยคูณห้าร้อยอันนี้หนึ่งบวกหนึ่งอันนี้หนึ่งลบหนึ่ง นี่หนึ่งคูณสองเนี่ย Excel มาดูย้อนหลังได้ แล้วก็ใส่วงเล็บได้ด้วยอ่ะยังไม่พอครับ Excel ทำอะไรได้อีก Excel สามารถคำนวณข้ามช่องได้ช่องนี้ มีชื่อช่อง ซี หนึ่ง ช่องนี้ ซี สอง นะครับ วิธีดูก็ดูนี่ครับนี่ ซี หนึ่ง ช่องนี้ ซี สอง ช่องนี้ครับ ไอ สิบสอง ดูตรงนี้นะครับ number box name box คราวนี้ เราจะเอา ซี หนึ่ง บวก ซี สอง ครับผมกดบวก ซี หนึ่ง แล้วก็บวก ซี สอง นะฮะ จะเห็นว่า ซี หนึ่ง เป็นสีน้ำเงินนะครับ ซี สอง เป็นสีแดงพอกด enter ครับเขาก็จะรวมยอดครับ หรือว่า ผมจะ บวก ซี หนึ่ง เอาไปลบกับ ซี สอง ก็ได้นะครับเอาสิบลบสิบสี่ก็เป็นไงครับติดลบสี่ สิบลบสิบสี่ติดลบสี่ฮะวงเล็บคือติดลบ หรือผมจะใส่ บวก ซี หนึ่ง ไปคูณกับอะไรครับ ซี สอง ก็ได้นะสิบคูณสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบอ่า อย่างนี้ครับเรียกว่าการ การคำนวณแบบอ่าการคำนวณแบบอ้างอ้างอ้างอิงเซลล์นะครับ การคำนวณแบบนี้นะฮะถ้าเกิดผมเปลี่ยนตัวเลขอย่างช่องนี้เอา ซี หนึ่ง ไปบวก ซี สอง ถ้าเกิดสมมุติว่า เจ้า ซี หนึ่ง เนี่ยมันไม่ใช่สิบอ่ะมันเป็นห้าสิบ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง มันก็จะกลายเป็นห้าสิบบวกสิบสี่มันจะเปลี่ยนไปตามตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปตามเซลล์ที่มันอ้างไว้นะฮะ โอเคดังนั้น อพอมี Excel มาเราเริ่มเราเราเริ่มทำบิลเงินสดได้ละ บิลเงินสดแบบง่ายๆแล้วครับผมลบทุกอย่างนะครับผมเลือกทั้งหมดกดตรงนี้เลือกทั้งหมดคลิกขวา delete ทุกอย่างออกไป อ่าผมจะเริ่มบิลเงินสดต้องมีอะไรครับก็มี เดทนะฮะ date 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 วันที่ มีวันที่ใช่ไหมอ่ามีหัวหัวหัวข้อหน่อย บิลเงินสดนะครับแล้วก็ มีอะไรนะครับ วันที่อ่าแล้วก็มี อ่า number นะครับ number invoice อ่าต่อไป invoice number ต่อไปมีอะไรครับ ก็เริ่มมี number ฮะแล้วก็ รายการนะครับ แล้วก็ ราคาครับ ราคาต่อหน่วย อ่า เมาส์นะฮะ จับรวมยอด อันนี้ผมจับผสานเซลล์นะครับ ไอ invoice นี้จะได้อยู่ตรงกลาง จับผสาน merge and center จับผสาน merge and center เอออ้อ number นี้ไม่ต้องผสานนะ เพราะว่า date date กับ invoice number เดี๋ยวให้เป็นวันที่นะ อ้าว number สินค้า number one นะฮะ อ่า เป็นรายการอะไรว่าไป มีคนสั่งซื้อคีย์บอร์ด อ่า ตัวละเท่าไหร่ ตัวละสองร้อยยี่สิบ อืม อ่า จำนวนครับ unit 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 กี่ตัว สั่งสามตัว amount เป็น amount เป็นเท่าไหร่ครับ ก็บวก บวกอะไรครับเนี่ย ซี ห้า นะ ซี ห้า เอาไปทำอะไรครับ คูณกับ ดี สาม อ่า ไม่ใช่ D แล้วนะ ดี ห้า นะฮะ เอา ซี ห้า ไปคูณกับ ดี ห้า เป็นช่อง amount นะฮะ เรียบร้อยครับ ดังนั้นถ้าสั่งคีย์บอร์ด ตอนนี้ตัวราคา หกร้อยหกสิบ โอเค คำนวณได้แล้วนะ อ่า ต่อไปสินค้าตัวที่สอง สั่งอะไรดีครับ สั่งเมาส์ เมาส์ตัวอะไร ตัวละ สองร้อยห้าสิบ อ่ะ สั่งสามตัวเหมือนกัน รวมแล้วตัวเท่าไหร่ คราวนี้ตรงนี้เราไม่ต้องใส่สูตรแล้วครับ ก๊อปสูตรบนลงมาเลยครับ วิธีก๊อปสูตร คลิกสูตรบนนะฮะ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ มันจะเป็นรูปเครื่องหมายบวกเห็นไหมฮะ ตรงมุมล่างของกล่อง Active Cell เนี่ย จะเป็นจุด เขียวๆเข้มๆ เอาเลื่อนเมาส์มาชี้ให้มันเป็นคำสั่ง Copy อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นคำสั่ง move อันนี้เป็น select cell ปกตินะครับ อันนี้เป็น move อันนี้เป็น นี่ เป็น copy นะฮะ เลื่อนเมาส์จนมันเป็นคำสั่ง copy ก่อนนะ แล้วก็คลิก พอคลิกเสร็จแล้วลากลง ปล่อย ก็จะเห็นอะไรประมาณนี้ อ่า อ่า ตัวที่สามสั่งอะไรอีกดีอ่ะ เมาส์แพดอ่ะ ตัวละสิบบาท สั่งสามตัวก็สามสิบบาท โอเค ประมาณนี้ นี่มันใส่สูตรก๊อปไปหมดละ รวมยอดครับ รวมยอดก็จะมี total นะ total รวมยอด รวมยอดกด sum ตรงนี้ครับ auto sum กดหนึ่งที จึ๊ก enter นี่ auto sum แบบโง่ๆเลยครับ กดปุ่ม auto sum แล้วก็ auto sum ออกมา ถ้าจะ auto sum แบบ โง่หนักยิ่งกว่าเก่า กด บวกหรือเท่ากับก็ได้นะครับ แล้วก็ sum เปิดวงเล็บนะฮะ แล้วก็บอกว่าเป็นช่วง ช่วงที่เราจะ จะให้มัน sum อะครับ คือ อี ห้า คั่นด้วยเครื่องหมายโคลอน จนไปถึงเท่าไหร่วะ ถึง e อะไรนะสิบสาม อ่า ปิดวงเล็บ อ่า โง่หนักกว่าไหม <laughs> พิมพ์ยาว อ่า บวก sum นะเปิดวงเล็บ อี ห้า ถึง อี สิบสาม มันก็จะ sum มันจะรวมทุกช่องลงมาลงช่องนี้นะครับ นะครับ งั้นทำแบบโง่ๆดีกว่ามันไวดี คลิกอันนี้ปั๊บ แล้วก็ auto sum ปึ๊บ มันก็จะ sum อี ห้า ถึง อี สิบสาม ให้เรียบร้อยเลยกด enter ครับ เรียบร้อย ก็จะได้เป็นตัวอย่างบิลเอา date number of invoice นะฮะ เอา date date ใส่มี date ไหม บวก date ใส่วันที่ปัจจุบันครับ บวก date เปิดวงเล็บปิดวงเล็บเลย เอาไม่มีอ่ะ date date today มีคำสั่ง today อ่า today เปิดปิด อ่า เอาเฮ้ย today <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยน format number ตรงนี้ เป็นวันที่ก่อน อ่า โอเค today ครับ เดือนสี่วันที่สามสิบ สองศูนย์สองศูนย์ number of invoice อ่า number one เลยครับอ้าวศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ number of invoice เอ เค ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะทอเดือนนี้เดือนอะไรเมษาเมเมษา April เอ พี อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่า number of invoice โอเค พอได้มาแล้วคราวนี้เราก็จะตีตารางนะครับ ตีตารางจบ ตีตารางเลือกทั้งหมดนะครับ กดตีตาราง ตอนนี้มันขีดเส้นล่างอย่างเดียวผมกดตีตารางเรียบร้อยครับ ลองกดไฟล์แล้วก็ print preview ดู กด print เลยนะครับ แต่มันยังไม่พิมพ์หรอกครับ มันจะเป็น print preview พอกด print ปุ๊บจะเห็น print preview ดูซิถูกใจเรายังถูกใจยังครับ มันจะมีปุ่มอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือปุ่มซูม ส่วนตรงนี้เป็น margin ตอนนี้เวลาทำเอกสารเนี่ยผมเริ่มจากช่อง เอ หนึ่ง แต่ เอ หนึ่ง มันไม่ได้ชิดแนวกระดาษเลยนะครับ แต่มันชิด margin ดูนะ กดย้อนกลับนะครับ เนี่ยผมเริ่มจาก เอ หนึ่ง เลยนะ ผมไม่มาทำกลางกระดาษหรอก ก็เริ่มจาก เอ หนึ่ง ปกติ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ชิดไปเลยครับ พอปริ้นออกมาปุ๊บมันจะอยู่ตาม margin ถ้าเราไม่ต้องการให้มันอยู่ ให้ถ้าเราไม่ต้องการให้ตารางเราอะอยู่ชิดเนี่ยเราก็เถิบ margin บนเถิบลงมาได้ครับ margin ข้างเถิบได้ อันนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับกดปลด margin ออกก็จะเห็นว่ามันจะออกมายังไงนะครับ กดย้อนกลับมาก็จะเห็นว่าข้อมูลเราอยู่ช่อง เอ หนึ่ง เอ สอง ชิดซ้ายบนนะครับ ปกติ แต่ว่าตอนสั่งปริ้นออกมาเนี่ย มันมาอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการจะให้ปริ้นละ โอเค หรือถ้าเราอยากจะให้มัน auto อะครับ ให้มัน auto มาจัดกลางก็เลือก Page Setup นะครับ นี่ Margin เนี่ย Center Page Center Page ตามแนว ตามแนวดิ่ง ตามแนวดิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ horizontal อ้อตามแนวราบ ตามแนวราบ horizontal horizontal vertical vertical แนวดิ่งมันจะลงมาตรงกลางนะฮะ คราวนี้นอกจาก ผมกดซูมเข้าไปนะครับ ซูม นอกจากเราจะปรับ ปรับ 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 ปรับอะไรเนี่ย ปรับ margin นะฮะของของตารางได้แล้ว เรายังปรับขนาดของช่องเซลล์ของตารางได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์มาชี้ item โอเค นะครับ อยากให้ item ใหญ่ๆหน่อยก็ลากออกไปได้เลย พอกดย้อนกลับมาก็จะเห็นว่าช่องก็โดนขยายใหญ่ตามที่เราตั้งไว้ นี่เอาเมาส์ช่องมันแคบไปไง อืม โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ชิดอยากจะให้ชิดกลางก็ อันนี้มันควรจะชิด Date invoice ควรจะอยู่อย่างนี้ invoice ตัวใหญ่ๆหน่อย ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ปกติ invoice มันจะอยู่ห่างๆ ก็จะเป็น ประมาณ ประมาณนี้ นี่ ใช่ไหม แน่ เออดูดี นะฮะ เพิ่มความสูงของแถว invoice ตรงนี้ แถวแรก เพิ่มความสูงก็ ก็ สามารถที่คำนวณ ถ้าต่อไปนะครับ ถ้าเกิด เรา ต้องการจะเปลี่ยนราคา อ้าว คีย์บอร์ดตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท พิมพ์ได้เลยครับ พอ enter ปุ๊บ ไอ้ amount หกร้อยหกสิบ กับยอดรวม กับยอดรวม มันจะถูกบันทึกใหม่เลยครับ ถูกเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ เพราะว่ามันอ้างอิง อ้างอิงเซลล์อยู่แล้วนะฮะ มันจะเปลี่ยนแปลงไป เมาส์แพดตัวละห้าบาท อ่า ไอ้นี่ก็ยอดรวมก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันห้าสิบห้า ของเก่าเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตัวละห้าบาทก็เท่ากับลดไปสิบห้าบาท อะไรประมาณนี้ หรือจะเพิ่มก็ได้ครับ สี่ซื้ออะไรอ่ะ ซื้ออะไรเพิ่มดีพวกอุปกรณ์คอมก็ อ่ามอนิเตอร์เปลี่ยนจอครับเป็น สิบเก้า นิ้ว หนึ่งตัวอ๋อสามตัวสามตัว จอตัวเท่าไหร่จอตัวมาสองพัน สองพันสอง อ่ะ หกพันหก ยอดรวมเลยเป็น แปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า โอเค แค่นี้เพื่อนๆก็ใช้ Excel เป็นแล้วล่ะ คราวนี้ มันก็มีแค่นี้นะครับ Excel ใส่ข้อมูลลงไปแล้วให้มันคำนวณโดยอ้างอิงเซลล์อ้างอิงเซลล์ คราวนี้ มันก็จะมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนิดๆหน่อยๆมากวนใจเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้แค่นี้ไปทำ Excel ตายครับ เดี๋ยวพอทำจริงแล้วเพื่อนจะรู้เองอะ ถ้าไอ้เอ๊ะไอ้โน่นมันอะไร เอ๊ะไอ้นี่มันอะไรอะแต่พื้นฐานมันแค่นี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอน ใน ในบทต่อๆไปแล้วครับ หรือไม่จริงๆตรงนี้เพื่อนไม่นั่งมั่วเองทำเองไปออกงานเองได้ละ แต่ว่าพอมีปัญหากลับมาก็มาดูคลิปถัดไปแล้วกัน <laughs> หรือมาถามมามาถามผมก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วย จะช่วยตอบให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันอะไรไงต่อไปเพื่อนๆก็อาจจะแบบ โอ๊ย ฉันอยากจะเพิ่ม อยากจะลด อะไรเงี้ย อยากจะเพิ่มตาราง อยากจะลดตาราง ไอ้นี่ไอ้ อาจจะเพิ่มอยากจะเพิ่ม อยากจะเพิ่มเช่น price อ่า เพิ่มเพิ่มเพิ่มคอลัมน์เข้าไปจะทำยังไง เช่นอยากจะรู้ อยากจะรู้ที่มาด้วย ก็ เดี๋ยวรอดู คลิป ถัดไปครับ เดี๋ยวจะทำ ฟอร์มที่มันค่อยๆ ค่อยๆซับซ้อนขึ้นแล้วกันเนาะ